นะครับข้อ สิบสาม ครับ สมการเส้นตรงในข้อใดตัดกับแกน x และตัดกับแกน y แล้วทำให้เกิดสามเหลี่ยมหน้าจั่ว อ่าอย่างนี้คงไม่รู้จะจำได้หรือเปล่าอ่ะนะ ขอสรุปก่อนเลยครับ ถ้าตัดแล้วทำให้เกิดเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ก็ absolute a absolute ของ a ใหญ่อะนะจาก ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์เนี่ยนะครับ absolute a ต้องเท่ากับ absolute b ครับ นะ absolute a ต้องเท่ากับ absolute b โดยที่ c ต้องไม่เป็นศูนย์ด้วย นะครับ ข้อนี้ absolute a ไม่เท่ากับ absolute b ข้อนี้ก็ไม่เท่า absolute a ไม่ได้เท่ากับ absolute b นะครับ ข้อนี้ครับ ถ้าดูแล้วเนี่ย a เป็น a ใหญ่นะครับเป็นสี่ นะครับ แล้วก็ b ใหญ่เป็นลบสี่ นั้น absolute a ก็คือสี่ absolute b ก็คือสี่เท่ากัน นะครับ ในขณะที่ c ของมันก็ไม่ใช่ศูนย์ด้วย นะครับ c ของมันเป็นสิบสองนะครับ ซึ่งไม่ได้เท่ากับศูนย์ งั้นเลือกข้อนี้เลย นะครับนะอันนี้ absolute a กับ absolute b ไม่ได้เท่ากัน นะงั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อ choice สามกันนิดหนึ่งนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติม choice สามกันนิดหนึ่ง choice สามเนี่ยนะครับ สี่ เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์ นะมันตัดแกน x ที่ไหน มันตัดแกน x ที่ไหนก็เออย้ายข้างก่อนนะครับ ขอย้ายตัวนี้ไปนะครับ เป็นลบสิบสองนะครับ ตัดแกน x เอาสัมประสิทธิ์ x ไปหารลบสิบสอง งั้นตัดแกน x ที่ ลบสิบสองหารสี่ ตัดแกน x ตรงลบสาม นั่นก็คือได้จุดตัดเป็น ลบสามศูนย์นะครับ ตัดแกน y ที่ เอาลบสิบสองตั้งนะครับ เอาสัมประสิทธิ์ y ไปหารครับ สัมประสิทธิ์ y เป็นลบสี่ อ่าอันนี้สามแปลว่าตัดแกน y ที่ศูนย์ สาม นะครับ วาดกราฟออกมานิดหนึ่ง ตัดแกน x ที่ศูนย์ สาม ตัดแกน y ที่ลบสาม ศูนย์ ขอโทษ ตัดแกน x ที่ลบสาม ศูนย์นะครับ ตัดแกน x ที่ลบสาม ศูนย์ ตัดแกน y ที่ศูนย์ สาม นะตรงนี้จุดกำเนิด ศูนย์ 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 ย่อมอยู่ห่างจากศูนย์ สาม ไป สาม หน่วย ศูนย์ ศูนย์ ย่อมอยู่ห่างจากลบสาม ศูนย์ ไป สาม หน่วยเหมือนกัน นะครับงั้นระยะทางช่วงนี้เท่ากัน นะงั้นสามเหลี่ยมตรงนี้ นะพอเราลากตัวเส้นตรงนะครับพอเราลากตัวเส้นตรง นะ สามเหลี่ยมตรงนี้ก็จะมีด้าน ประกอบมุมฉากตรงนี้เท่ากันละยาวเท่ากันนะครับก็เลยเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะครับ